ถ่ายวิดีโอเลยด้วยครับ
กำลังลงภู เพื่อจะไปขึ้นภู หรือเพิ่นเอิ้นว่าดอย ทางพี่เพิ่นเอิ้นดอย ลงดอยเพื่อจะไป ขึ้นดอย เบิ่งบ่อนน้ำออก น้ำที่เพิ่นใช้เบิดบ้านเบิดเมืองเพิ่น เพิ่นสิได้น้ำจากยอดดอย ออก เสื่อนออกบ่ออยู่บ่เนาะบ้านเฮานี่คันว่าออกบ่อต้องอยู่ต่ำกว่าขี้ดิน อันนี้ออกอยู่ยอดภูน เอิ้นออกบ่ออยู่บ่เนาะจังวะ ตัวนี้เลี้ยงบ้านนี่เขาเจ้าบ่มีประปา บ่มีประปา บ่มีบาดาล ใช้น้ำจาก ดอยอย่างเดียว ต่อลงมา จังว่าสิไปเบิ่งบ่อนเพิ่นต่อ เพิ่นต่อลงมาจั่งใด เพิ่นว่าหกขนาดว่าซั่นจังว่าใส่สุด แนวนี้มา ต้อง ขึ้นเขาลงห้วย ลุยน้ำลุยน้ำว่าซั่นโอ้ย ที่สำคัญนี่บักตำแย่ว่าซั่น อ่า แต่ว่าก็อยากเบิ่งนะ แต่มาแล้วหาเบิ่งยากเด้น้ำออกบ่ ยังจังสิความดันขึ้นอยู่บ่จักเว้ย นี่เครื่องนี่แหละเครื่องวัดความดันฮะ
นี่ปลาทำที่มันสอดมา
ใช่
สอดออกฟังนี่ครับ
โอ้เขาทางนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
ขั้นนี้ขั้นใด โอ้ทางนี้สิขึ้นง่ายกว่า เนี่ยเบิ่ง <coughs>
เรียนมาเลย
เออ
อยากพะเล่งได้บ่ล่ะ
<laughs> มื้ออื่นไหวบ่ติ
เอาเดี๋ยวไปอาบนะครับ
โอ้มาอาบนี่โลด เฮาสิไปนี่บ่
ครับออกไปนี่ครับ
อ่ะ
ไปนี่ลอง
พาไปบัด
จมเลยกันเลย
ไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งในใกล้ๆน่ะ
จมจม
ว่าน้ำมาแต่ไส
เอ้ยเอาไปทำกินบ่
น้ำอาบว่าซั่น มาอาบนี่โลดก็ได้ ห่วยๆๆๆ นี่ นี่มันออกบ่อแนวใด ฟังว่า
หนูเขาจะได้ครับ
ฮะ เอามัน บ่ โอ้ติดโปรตีนบ่ต้องว่าเด้อ
เหยียบกับดักหนูด้วยโต๊ะ
อย่าเอาโปรตีนไปใส่กับดักหนูเด้อ ปันสิลบเมื่อหามกันได้บัดนี้ โอ้เขาเจ้าก็ยัง มาห่างปันนี่
กินข้าวโพดเขาเจ้าได้ครับ
โอ้ <laughs>
โอ้นี่ถึงแล้วตัวหนึ่ง เจ็ดแล้วตัวหนึ่งหนู
เออไทยเพิ่นแน่นี่ หนูทองขาว เอา เดี๋ยวตะกรรมของสรรพสัตว์
ไปไง
ปกติสัตว์ ทั้งหลาย อ่าไทยไทย ทางนี่ลำบากกว่ากิ้วแม่ปานพุ่นตัว อ่า
เอาขึ้นมา
นี่มองนี่ยังเป็นแน่แล้วบางอันที่หกขนาด
ช่วงนี้
เออ
เดี๋ยวว่าน้ำน้ำไหลแห้งนะครับหลวงพ่อ
เออ
มันเซาะลงไป ต้องไปมองน้ำไหลค่อยแต่มันจะไปข้างหัน
เออ นี่ยังไงอยู่ซ้ำนี่
ความหมายเพิ่น
บ่มีปัญหา
เพิ่นมาเอาต้นไม้เพิ่นก็ ตัดแล้วเพิ่นก็มากายไว้แถวนี้ แนวนั้นให้มาน้ำเซาะลงไปให้เพิ่น เพิ่น
เออ หัวใจกำลังแล่น กำลังเล่นดนตรีตึงตึงตึงอยู่พุ่น เออ ตีแต่กองตึงเลยอยังนี่ เออ เอาขึ้นมาขึ้นมา เลยเครื่องในจักหน่อยแล้วละบัดนี้ แต่ว่ารู้สึกว่า ปวดเอว <laughs> มันบ่แม่นปวดขา เออ โอ้แผนกไทยทับ ใกล้สิฮอดแล้วว่าซั่น มองมันตรงกับน้ำ <coughs> เอาไปเลี้ยงวัด <laughs>
มันเป็นย่อยจังซี่ล่ะเรื่อยๆติ
เออแล้ว หน้าแรงที่แห้งก็นี้
เอา
หน้าแรงที่แห้ง
พ่อใส่บ่ล่ะ
บ่พอกันเลยครับ
อุ้ยว่าแม่นสิไหล
ไปหน่อยนี่เลยครับ
แต่ว่าน้ำยังบ่ขาดอยู่วะ แสดงว่ามันออกหลายเติบเด้
ต้องต้องเฮ็ดอ่างใหญ่กว่านี้เนาะ
เห็นบ่ เห็นว่ามันออกโลกหน่อยๆออกหลายกว่านี้
อ่างอ่างไงคือเรา
ครับ
แม่นห้องน้ำซั่น
พอน้ำมันไหลมาหน่อย
อ๋อ
น้ำมันซึมออกมาหน่อย
พุ่นพุ่นพุ่นไปไทยทั้งพุ่น ส่องไปทั้งใน เมื่อยแล้วบัดนี้ อู้นไปอยู่ทั้ง
อืมพอดี
แม่นเนี่ย ขนาดท่อหน่อยๆเด้นี่ เดี๋ยวมันหัวลงนี่จันนิด
ครับต้องเอาปูนมาใส่ไหมครับ เอาปูนมาปิดปิดไหม หูน้ำมันอยู่ต่ำอยู่
บ่ได้สุดแล้วนี่น้ำ
เนี่ยชุดทั้งเครื่องเนี่ยปอกไก่ทั้งเครื่องหมดแล้ว
ลงได้คือเก่า
พอนั่งผีด้วยครับ
เอา มนต์ของเขาเจ้าซะเนาะบัด นี่
อันนี้ก็สิมันลงไปเรื่อย
ผู้ใดเราออกความคิดก่อนหมู่นี่
ไปครับ
นี่แหละ
โยมเข้าแล้วครับ
มีแตะรนหรอบ่นี่
ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
โอ้
บ้านเฮ็ดให้
มี
อาจารย์อาจารย์คือไปตอนนั้นของโบว่าซั่นบ่เขาว่า <laughs> เอ้าคือคุณ คนหินลงคือปลา
คุณนี่เออ คนหินตกลงกับคุณ
โอ้โหเอา <laughs> นี่แล้วผู้อยู่ผู้อยู่ทั้งลุมเป็นแนวนี้
<laughs> เนี่ยเมืองหนาเลยเขา เอาอันก่อน ที่มันพอดีพอดีเป๊ะไว้นะ ดินเหนียวเหนียวบ่อยู่บ่ดินบ่บ่เหนียวแถวนี่
ดินน้ำมันก็ซึมขึ้นเราผมบอก
อืม
มันพุย
ดินฟู นี่ครับแล้ว ก็สองมือสามมือให้เขามาอัดครับ
ถุงพลาสติกคอนนะสัน
ขนาดน้ำเซาะมาตั้งแต่ปูแต่ปูก็ยังยังแล้วสิเซาะลงเรื่อยๆไอ้บานนี่
อืม
สิเหลือแต่หินนะ
เออ นี่ละ
หน้าแรงนี่
อนาคต
ที่แรกก็เตือนๆนะนี่
หน้าแรงนี่ต้องไปขวดออกเลยครับขวดขวดขวดเอาน้ำให้มันไหลลงมาครับมันแห้งครับ
อ๋อ
ใบมุงใบใหม่นี่ก็ขวดออกเบิดครับหน้าแรง